จุดไหนที่เริ่มรู้สึกตัวเองว่าชักจะดังชักจะมีคนมาหามากขึ้นช่วงไหนครับ
โอ้กูก็ไม่ได้มีอะไร วิเศษอะไรเดี๋ยวมึง พากันมาเองมาเพราะอันนี้แหละเป็น
นั่นคือช่วงไหนครับตอนนั้นหลวงพ่อทำอะไรจึงกลายเป็นว่าอยู่ดีๆคนบอกโอ้หลวงพ่อคูณนี่ต้องไปหา เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นครับ
เขามาเองเดี๋ยว เขามาเนี่ยเขาไม่ใช่มาแต่ตัว เขาเอาเงินมาถวาย กูก็เลยถือว่าเขามาฝากกู มันพาดีก็กู ไม่เก็บสะสมระรมเรื่องเงินทอง ทำแต่สาธารณประโยชน์ส่วนรวมให้แก่แผ่นดิน
ครับ
ครับ
อันนี้แหละคนอยากมาทำบุญก็กู
ครับ
ลองไปทำกับหลวงพ่อกอหลวงพ่อกอก็เงียบจ่อยไปทำกับหลวงพ่อขอหลวงพ่อขอก็เงียบจ่อย
ครับ
ครับ
เงียบจ่อยมีแต่หลวงพ่อเงียบไปหมด
เวลาคนเอาโฉนดมาให้เหยียบ แล้วก็กลับไปขายได้จริงๆ หลวงพ่อมีคำตอบว่ายังไงทำไมนึกขายได้หลังจากเหยียบแล้ว
มันคน มันชอบซื้อแหละมันก็ขายได้แต่
ครับ
แต่มันไม่
ทำไมก่อนหน้านั้นก็ขายไม่ได้เพราะหลวงพ่อมาเหยียบแล้วไปขายได้มัน
มันชอบซื้อเนี่ยไอ้คนนั้นนะ
ครับ ครับ แล้วตะกรุดที่ฝังล่ะครับ
คนที่ฝังนี่นะ
มันเป็นยังไงมันช่วยอะไรได้บ้างครับตะกรุดเนี่ย
มันคนมันไม่ถึงคราวตายมันก็ไม่ตายแต่ถึงคราวตายก็อีกคือกันนั่นแหละ
อืม
ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
แต่คงมีเกิดเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คนเชื่อใน เหรียญหลวงพ่อคูณว่าศักดิ์สิทธิ์จึงได้คนถึงได้มากันเยอะมันต้องเกี่ยวกับเรื่อง โชคเรื่องของลางของขลังพอสมควร
อันนั้นกูให้ไปก็ให้เขาไปพิจารณาเอาเอง
ครับ
เขาจะว่าดีหรือว่าไม่ดีก็ช่างเขาอยากได้ก็เอาไป
ครับ
ถ้าไม่มีคนมา
ครับ
หากู กูก็หยุด
อืม
เรื่องด้านการก่อสร้างกูก็หยุด
ครับ
ครับ
กูก็ไม่ทำอีกต่อไป
ที่จริงหลวงพ่อพูดอย่างนี้มานานแล้วว่าหลวงพ่อไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีอภินิหารอะไรหรอกแต่ว่ายิ่งพูดคนก็ยิ่งมามากบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยถ่อมตัว
ไม่ ใช่
ไม่บอกความจริงก็ยิ่งมาหากันใหญ่
โอ้ยจักใจกูว่าไงเหรอกูก็ไม่มีอะไรนะมึง
ครับ
ครับ
กูก็อยู่อย่างพระ ทั่วๆไปนั่น